สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำฟังก์ชันการใช้งานของตัวชุด Camera นะครับฟังก์ชันตัวแรกที่จะเป็นปุ่มปรับ fine focus ในกรณีที่เราต้องการ fine focus ความคมชัดของตัว Camera แยกจาก main surgeon นะครับ โดยการหมุนปรับปุ่มตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าหน้าจอมีความผิดเปลี่ยนไป ก็คือจะหมุนให้มีความคมชัดได้มากได้ขึ้น โดยการปรับปุ่ม ด้านล่างตรงนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่ง ถ้าเราต้องการขยาย field ของภาพนะครับ เราหมุนตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อขยาย ในส่วนของ field ของการผ่าตัด ซึ่งแยกจาก main surgeon ดูจาก นี่นะครับ เห็นไหมครับ สามารถปรับ ขยายภาพที่แยกออกจากกันจาก main surgeon ได้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มปรับความเข้มแสงของหน้าจอนะครับ ที่แยกจาก main surgeon มันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มแสงอยู่นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งสีจุดด้านบนก็คือตรงนี้มีค่าความเข้มแสงอยู่ 100% นะครับ หมุน อันนี้ 80% นะครับ ปรับนี้ 60% หน้าจอก็จะสว่างน้อยลงนะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราต้องการปรับตำแหน่ง field ในการผ่าตัดเพื่อ ทำการเห็นใน field ผ่าตัดให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการ โดยการ ปลดนะครับในส่วนของ ตัว CCD นะครับ คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็หมุนไปตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ ได้ดูจากมอนิเตอร์นะครับ ในการ ปรับ field นะครับ rotate ตำแหน่งนะครับ หรือเราเรียกว่า location นะครับ แล้วก็ปรับ หมุนให้แน่นนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จบการใช้งานในส่วนของฟังก์ชันของ Data Management นะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Fine Focus ลักษณะตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของตัวซูมนะครับ ปุ่มซูม ปรับความเข้มแสงอยู่ด้านหลังนะครับ ปุ่มตำแหน่งของตัว CCD ในการกรณีที่เราจะบันทึกวิดีโอนะครับ โดยหมุนจากตัวนี้ก็ได้ หรือจะใช้งานผ่านในส่วนของ เมนูของตัวชุด CCD ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม